สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับร่วมบินโดรนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย นางสาวสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวได้สั่งการให้คณะทำงานหลายหน่วยงานในสังกัดรวมถึงสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพร้อมนำอุปกรณ์ไฮเทคสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยนางสาวสุชาดาแทนทรัพย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรสุภชัยปทุมนากุลรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยพร้อมหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเพื่อเปิดปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย โดยมีอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับพร้อมด้วยทีมนักกีฬาหนูน้อยเจ้าเวหาที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์จังหวัดสุโขทัย ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการสั่งการอย่างเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับในการนำอุปกรณ์เทคโนโลยีสูงเข้าร่วมเช่นกองทัพโดรนเพื่อบินสำรวจในพื้นที่ที่เข้าถึงยากและโดรนลำเลียงถุงยางชีพน้ำดื่มอาหารยารักษาโรคเข้าไปให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงยากอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ซึ่งโดรนนั้นสามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดถึง สี่สิบ กิโลกรัม โดยมีอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเป็นผู้ลงพื้นที่เพื่อนำการควบคุมฝูงบินโดรนด้วยตนเอง การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในยามวิกฤตในพื้นที่ที่เข้าถึงยากแบบนี้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก โดยเป็นความร่วมมือจากกระทรวงอว วช สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
ในการนำโดรนมาใช้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะผนังกั้นน้ำที่พังทลายลงมาทำให้การตัดขาดของชุมชนเกือบร้อยหลังคาเรือนที่ไม่สามารถออกมาสู่ภายนอกได้นะครับ เราได้มีโอกาสที่จะใช้โดรนในการส่งน้ำอาหารและยาและเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทางกระทรวงอวโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคือท่านสุภมาศอิสระภักดีนะครับ และท่านดรวิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติอย่างสูงที่ได้เตรียมถุงยังชีพ ให้กับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับมามอบให้กับผู้ประสบภัยครั้งนี้
น้ำไม่มีใช้แต่พอยังพอมีได้กินบ้างเราต้องลุยน้ำเนี่ยออกมาเอา ส่วนมากจะมีคนแก่ในบ้านอีกสองสามคนที่เขาลำบากอยู่ค่ะ
น้ำไม่ท่วมถึงถึงเข้าถึงตัวบ้าน แต่ว่า รถก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ทำมาหากินรถน้ำท่วมหมด มอไซค์อีกสองคันคือน้ำท่วมหมด
อยากให้ทำเนี่ยถนนเนี่ยค่ะหรือทำพนังให้มันสามารถรองรับน้ำได้ค่ะเพราะสุโขทัยเนี่ยโดนทุกปีค่ะชาวบ้านไม่ไหวแล้วค่ะสู้กันสุดความสามารถแล้วค่ะ
ครับสำหรับทีมหนูน้อยเจ้าเวหาไทยพีบีเอสนะครับการนำโดรนครั้งนี้ นำโดรนมาช่วยในเรื่องของการส่งข้าวส่งยาเวชภัณฑ์นะครับในการที่เรามาบินครั้งนี้เรานำประสบการณ์จากการแข่งขันหนูน้อยเจ้าเวหามาใช้ก็คือ การขึ้นลงในพื้นที่แคบนะครับทำการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีมากเลยครับ